มาดูในเรื่องของมาตรการต่อต้านการคอร์รัปชันกันบ้างนะคะ สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ได้ร่วมกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยค่ะ ได้มีการจัดเสวนาเกาะติดมาตรการต่อต้านคอร์รัปชันในรัฐบาลชุดนี้นะคะ ซึ่งก็เปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นติดตามผลการดำเนินงานในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมา หลังจากที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวแถลงนโยบายต่อคณะรัฐมนตรี และสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ ถึงแนวทางนะคะที่จะร่วมกันส่งเสริมการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นธรรม จะป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบในภาครัฐ ซึ่งก็มีแนวทางต่างๆ มากมายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงกฎระเบียบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต รวมไปจนถึงการปรับปรุงระบบราชการ และการให้บริการหน่วยงานของรัฐค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
งานเสวนาเกาะติดมาตรการต่อต้านคอร์รัปชันในรัฐบาลประยุทธ์จัดขึ้นเพื่อให้ภาคประชาชนและวิชาการได้ติดตามการปฏิบัติงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หลังจากที่ได้แถลงนโยบายและเน้นย้ำในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโดยบรรยงพงษ์พาณิชย์กรรมการนโยบายและกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจกล่าวว่าทุกรัฐบาลในทุกสมัยมักแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแต่ที่น่าแปลกคือยังคงพบการทุจริตคอร์รัปชันอยู่และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้นายบรรยงได้ตั้งข้อสังเกตจากทรัพย์สินรัฐวิสาหกิจที่เพิ่มขึ้นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมามากถึง 7 ล้านล้านบาท ปี 2003 มีทรัพย์สิน 4.88 ล้านล้านบาท แต่ปี 2013 มีทรัพย์สิน 11.8 ล้านล้านบาท แสดงให้เห็นถึงการขยายตัวของรัฐวิสาหกิจและการจ้างแรงงานรัฐวิสาหกิจที่เพิ่มขึ้นถึง50%ยังไม่นับรวมถึงงบประมาณในส่วนความเสียหายของโครงการที่รัฐจัดขึ้นแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ เช่นโครงการจำนำข้าวและโครงการค้ำประกันพืชผลการเกษตร ทั้งนี้นายบรรยงได้ให้คำแนะนำที่จะช่วยแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันแนวทางแรกคือการจัดระเบียบภาครัฐลดการจ้างงานและยุบเลิกโครงการต่างๆที่ไม่จำเป็นและที่สำคัญคือการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนอย่างแท้จริงเพื่อให้เกิดการรู้เท่าทันและเกิดการขับเคลื่อนของประชาชนเพื่อผลประโยชน์ของตนเองและชาติบ้านเมือง นอกจากนี้เขายังได้กล่าวถึงการทุจริตคอร์รัปชันในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโกงจากภาครัฐโดยตรงเบิกจ่ายในรูปแบบที่ไม่ได้มีการจ่ายจริงการโกงภาษีและการโกงจากประชาชนเอาเปรียบในโครงการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มซึ่งปัญหาเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในทุกทาง สำหรับแนวทางที่รัฐบาลนำองค์กรความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ หรือคอส จากประเทศอังกฤษเข้ามาช่วยสังเกตการณ์โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ในประเทศไทย อย่างเช่นโครงการพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิระยะที่ 2 โครงการจัดซื้อรถโดยสารประจำทางระบบ NGV และโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงิน ถือเป็นเรื่องที่เหมาะสมและโปร่งใส ซึ่งควรทำให้เป็นมาตรฐานเช่นนี้ให้ได้ แม้ไม่มีองค์กรลักษณะนี้เข้ามาเป็นตัวกลางในโครงการอื่นๆในอนาคต สำหรับนักวิชาการท่านอื่นๆ ก็ได้เสนอในแง่มุมที่น่าสนใจ ถึงมติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา ที่เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติยกเลิกกฎหมายบางฉบับ ที่หมดความจำเป็นและซ้ำซ้อนกับกฎหมายอื่น ซึ่งเห็นว่ามีประโยชน์มาก และถือเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่หากมีผลบังคับใช้ โดยสาระสำคัญคือการยกเลิกพระราชบัญญัติต่างๆจำนวน 12 ฉบับ ซึ่งหมดความจำเป็นและซ้ำซ้อนกับกฎหมายอื่น อีกทั้งมีอายุมากกว่า 40 ปี